นี้นำเสนอแกงผักกูดใส่ปลานิลจ้า แกงผักกูดทำง่ายๆนะคะ หอมๆเลยค่ะ
Wow.
ก่อนอื่นเราไปล้างปลากันก่อนค่ะ เราล้างน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาล้างเกลือค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาจะใสๆเลยนะคะ นี่ก็ผักกูดค่ะ มาเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ เด็ดล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ผักเก็บมาจากสวนเลยนะคะ ผักปลอดสารค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ นี่ค่ะ ล้างเสร็จ พร้อมแกงได้เลยจ้า ผักกูด ผักธรรมชาตินะคะ อันนี้เครื่องแกงค่ะ ใส่เกลือลงไป พริกหอมกระเทียมใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็โขลกเลยค่ะ หอมแดงมันหัวใหญ่ เวลาโขลกมันลำบากเราก็ใช้มีดหั่นก่อนนะคะ ตอนใช้มีดก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เสร็จแล้วก็โขลกเลยค่ะ ทำไมต้องเอามือปิดปากครกไว้คะ ถ้าไม่ปิดมันก็จะกระเด็นออกค่ะ แล้วก็ปิดไว้ก่อนค่ะ พอเราโขลกพอหยาบๆเสร็จเราก็เปิดปากครกได้เลยจ้า เสร็จแล้วพร้อมแกงนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่พริกที่เราโขลกลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำล้างครกไปด้วยค่ะ จะได้นัวๆค่ะ แม่บอกไว้ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป 1 ทัพพีเลยจ้า ใส่ผงนัวผงปรุงรสนะคะ ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ แกงง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงมีแค่นี้แหละค่ะ เพราะเราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ อาหารบ้านๆเราจะเน้นเกลือน้ำปลาร้านะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป เราก็ใส่ผักกูดเราลงไปค่ะ ยอดอ่อนๆ เราแกงก็ได้ผัดก็ได้นะคะ ลวกจิ้มก็ได้ค่ะ ผักกูด ทานได้หลายแบบเลยค่ะ ตอนแกงต้องระวังความร้อนจากแก๊สจากน้ำซุปด้วยนะคะ ทำกับข้าวทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาเราลงไปค่ะ เนื้อปลานี่เราไม่ต้องคนนะคะ ใส่ลงไปเราก็ให้น้ำมันท่วมปลาให้น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาค่ะ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ พอปลาสุกแล้วเราก็เปิดออกมานี่หอมเลยค่ะ ทั้งปลาทั้งผักกูดของเราสุกแล้วนะคะ
Wow.
หอมๆเลยค่ะ ทีนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ชิมดูแล้วอร่อย ก็พร้อมทานได้เลยนะคะ แกงง่ายๆค่ะ แกงบ้านๆแต่อร่อยค่ะ ผักกูดใส่ปลานิลค่ะ วันนี้เราทานกับแกงเห็ดผึ้งด้วยนะคะ
เราจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะ